ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เราจะมารีวิวบ้านที่พี่เบลล่ามีนะคะ ได้ อ่าทำการวาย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 ทำการ อ่าไปสร้างมานะคะ โดยไม่ได้สอนทำเลยค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่เลย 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 เป็นประมาณนี้ แล้วจะลองเข้าบ้านไปกัน โอ้ มีนกอยู่ตัวหนึ่งด้วย สวัสดีครับ ผมหลับอยู่เลยไหมครับ ข้างในนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เดินเข้าบันไดลงไปสามชั้น แอบไปสร้างไว้สองหลังนะจ๊ะ นี่เลย มันเป็นห้องเล็กๆนะ ห้องใต้สุดเลย อืม ไม่มีอะไรมาก เวฟเวฟเห็นไหมเห็นกันชัดไหมเอ่ย จะลองปิดประตูเลย จะพาไปเที่ยวบ้านอีกหลังค่ะ สร้างไว้สองหลังเนาะ เป็นบ้านหลังใหม่ ก็ข้างในนี้ก็จะมีไฟ มี เตียงสองเตียง มี ห้องหนังสือ หนังสือไว้อ่าน หลายๆอันเลย ข้างหน้าค่ะก็จะเรียงด้วยเป็นสีแบบนี้นะ เรียงมาตัวมาตัว ส่วนข้างบนสุดนะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะมีน้องสุนัขนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องเป็ด น้องวัว น้องนก นะ นกเยอะแยะเลย มีน้องหมู สวัสดี อ้าว พี่หมีโครามาอยู่นี่ได้ไงดักผม ผมกำลังเล่นรถไฟเหาะอยู่ อย่าดักได้ไหม โอ้ ตอนนี้น้องสุนัขนะคะ มาเล่นรถไฟเหาะกันหมดเลย นี่สร้างรถไฟเหาะไว้ด้วย เดี๋ยวจะมาเล่นกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านอีกหลังนึงนะ ใจเย็นๆ ขอเล่นรถไฟเหาะก่อน หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆไปเลย ว้าวจึง โอเค เดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้านอีกหลังดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เวียนหัวรถไฟเหาะมาก นี่ บ้านอีกหลังนึงจะทัดด้วยดอกดาวเรืองค่ะ แล้วก็เปิดประตูเข้าไป อันนี้เป็นให้เพื่อนๆช่วยโหวตกันนะคะ ว่าชอบบ้านหลังไหนมากที่สุดนะ พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยจ้า นี่เป็นรูปเจ้าหญิงกอดหมูนะจ๊ะ เฮ้ย ฉันชอบหมูตัวนี้จังเลยอ่ะ ผมก็ชอบเจ้าหญิง ก็จะมีเป็นนี่เลย อืม เป็นเตียงสองเตียงนะ มีรูปภาพ เป็นส่วนข้างบนจะไม่มีชั้นสองนะ ไม่ค่อยได้สร้างชั้นสอง ใกล้จะมืดแล้ว โอ้ย โอ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉัน พี่ปิดประตูไม่ได้ ว้าย ว้าย ปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องปิด <laughs> ช่างมัน อ่า ก็จะเป็นรูปตานะคะ น่ารักมากเลยให้มองช้าๆ อ่า แล้วก็ข้างบนจะเป็นประมาณนี้ อืม อ่า ก็มองสองสองหลังรวมกันนี่ก็สวยดีนะ ยังไงถ้าเกิดพี่สร้างบ้านหลังใหม่หรือว่ามีเกมอะไรหนุกๆนะคะ เดี๋ยวจะมาแคสให้ดูนะ อย่าลืมโหวตกันนะคะว่าชอบบ้านหลังไหนมากที่สุดเนาะ วันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย